แต่ข้างบนนะครับท่านได้ลงมาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะขึ้นไป ทำความสะอาดพื้นที่บริเวณนั้นเพื่อที่จะจัดเตรียม ที่วางพานสำหรับถวายกับขอควานช้างครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ๆครับขอความร่วมมือมโหรีที่บรรเลงถวายเจ้าพ่อนะครับรวมทั้งพี่น้องที่ กำลังรำถวายมือหรือแห่บายศรีรอบเจ้าพ่อ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ งานในปีนี้จะยิ่งใหญ่จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจของพวกเราชาวชัยภูมิทั้งมวลและท่านที่มาร่วมงานปีนี้ก็ทราบว่ามีนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมาร่วมงาน และวันนี้ท่านจะเห็นว่ามีช้างเผือกมาด้วยนั่นเป็นช้างย้อมสีเดี๋ยวรายละเอียดของช้างเผือกทางพิธีกรของเราก็จะได้นำเรียนในช่วงนี้ก็เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านได้เข้าประจำที่ในเวลา หกนาฬิกาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิท่าน ชูศักดิ์ปรีสารจะได้นำพี่น้องประชาชนผู้ที่มีจิตศรัทธาได้แสดงเจตจำนงที่จะถวายช้าง ให้กับท่านเจ้าพ่อพญาแลและปีนี้ท่านผู้ว่าบอกว่าใครที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมถวายช้างถ้า สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปท่านก็จะได้รับรูปหล่อของเจ้าพ่อที่ผ่านพิธีปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยและเป็นของที่ระลึกส่วนท่านที่ถวายช้างต่ำกว่านั้น ท่านก็จะได้เข็มกลัดติดที่เสื้อ และทุกท่านจะได้ขึ้นถวายช้างทั้งหมด การถวายช้างในปีนี้